สวัสดีค่ะเชิญนั่งเลยค่ะ ตอนนี้เคยทำไปมา วันนี้อยากทำอะไรนะคะ
ทำปากกระจับบนค่ะ
ทำปาก อยากได้แบบไหนคะ
ก็คือไม่ได้อยากได้บางมากแต่ก็คือแบบอยากได้ทรงมัน
อ๋อให้มันชัดขึ้นอันนี้เคยจัดฟันหรือเปล่าคะ
ใช่ เคยค่ะ
นานไหมคะ
นานแล้วค่ะ
นานแล้วเพราะว่าปากก็เป็นทรงชัดอยู่แล้วอะเนาะ
ถอดมา หนูไปฉีดฟิลเลอร์มาแล้วทีเนี้ย
อ๋อ
มัน ไม่สวยแล้วก็เลยไปฉีดสลายมาแต่ฉีดสลายนานแล้วค่ะแต่คือมันก็ยังเหมือนออกไม่หมด
อืมค่ะ อืม
ค่ะก็เลยแบบอยากตัดเลย
อยากนะขอมาหมอขอดูรูปอีกทีนึงนะ
คือหนูอยากให้แบบว่าเหมือนมันยกมุมนิดนึงอ่ะแบบ
อ๋อ ขอดูหน่อยนะ อันนี้มันก็ยกอยู่แล้วเนี่ยค่ะจริง
ไม่รู้ทำไงได้บ้าง
คือแต่ว่าถ้าอยากให้มันเป็นทรงอันเนี้ยทรงมันจะสวยแล้วเพราะขอบปากเราขอบปากชัดเนาะคนที่จะทำปากกระจับสวยๆต้องขอบชัดๆอย่างเงี้ยแหละเพียงแค่พอมันขอบชัดแต่ว่าข้างล่างมันเป็นเส้นตรงไปหน่อยเฉยๆจริงๆแล้วแบบว่าเป็นคนเขาเรียกว่ามีทุนเดิมสวยอะอันเนี้ยดู
ใช่ค่ะ
นะคะ ขอบปากตัวเนี้ยถ้าสมมติว่าใครมีขอบปากข้างนอกชัดอย่างเงี้ยตัดยังไงก็เป็นทรงสวยแต่ทีเนี้ยมุมปากเนี่ยถ้าสมมติว่าเราตัดข้างๆให้มันดูบางๆเดี๋ยวมันก็จะดูยกเองมันจะดูเหมือนยิ้มอยู่แล้วอะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรแล้วตรงกลางนี่อยากได้เป็นแหลมๆหรือว่ากว้างๆค่ะติ่งตรงกลางเพราะว่าอันนี้มันแหลมๆนะ
นี่ อืม อันนี้ก็คือแหลมใช่ไหม
เออหมอว่าอันนี้สวยกว่า
ค่ะ
อันนี้มันจะดูกว้างๆแต่เป็นทรงแต่ว่าทรงเมื่อกี้มันดูแหลมๆ
อ่ะ เอาดูกว้างๆ
เอาทรงนี้ดีกว่าเนาะเพราะว่าแบบ
ใช่หนูอยากได้แบบสวยแบบธรรมชาติ
อันนี้พอแห้งแล้วจะสวยมาก มันจะเป็นทรงที่มีส่วนเว้าส่วนโค้งกำลังดีเนาะ
ค่ะ
ก็เน้นเป็น ช่วงนี้มีแพ้ยาอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่ไม่ค่ะ
กินได้หมดทุกตัวเนาะอาหาร ไข่ขาวถั่วเหลืองก็กินได้เหมือนเดิมไม่มีแพ้นะคะเห็นเป็นแล้วภูมิแพ้เนี่ยอาการเป็นไงบ้างเอ่ย
ก็จะเป็นแค่แบบ
ตอนนี้กำเริบบ่อยๆไหมคะ
ไม่ค่ะจะเป็นแค่แบบว่า
ไม่เนาะ
เวลาอากาศเย็นๆฟึดฟัดจมูกอะไรอย่างเงี้ยเฉยๆน้ำมูกไหล
อ๋อโอเค
แล้วก็แบบมีคันตาอะไรเงี้ยแค่นั้นเป็นปกติค่ะ แต่ไม่ได้บ่อย
โอเคค่ะอันนี้ไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรปากเพราะทรงขอบมันสวยอยู่แล้วอะค่ะ ก็เดี๋ยวเล็มตกแต่งแล้วก็เล็มให้เป็นทรงนิดนึงแล้วเดี๋ยวหมอจะเอาด้านข้างมันบางนิดนึงมันจะได้ดูยิ้มขึ้นเนาะ
ค่ะ
โอเคถามอะไรกันไหมคะ